กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ มีอะไรกันเนาะพระจันทร์เต็มดวงทำไมเป็นเสี้ยวๆนะคะ นี่เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราดูเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนยูทูบเบอร์กันก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไรค่ะ เป็นอีหยังคะแม่ โอ้แม่นับเงินบอกค่ะ มาเงินมาเงินมา มาเด้อเงิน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  โอ้โห มาเด้อ5 ล้าน6 ล้าน6 ล้าน7 ล้านมาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มีเหมือนจะมีอะไรเกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ
กบกินเดือนนะครับ
เกิดอิหยังขึ้นคะ
โอ้
กบกินตะเว้นบ่โอ้กบกินเดือนบ่
แม่นกบกินเดือนกบกินเดือน
มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับทุกท่านเนาะ
โอ้กบกินเดือนมาสั้น
กบกินเดือนกบกินเดือน
กบกินเดือนจ้าพี่น้องจ้าอยู่กกกอกเด้อเห็นชัดเด้อค่ะนี่
มันหมานมันหมานมันหมาน
หมานเด้อบ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเลยเนาะบ่ฮู้เลยดินี่
บ่ได้ตัวเด้อบ่ได้ตัวเด้อพี่น้อง
ผู้ใดบอกพ่อ
แท้ของแท้ครับของแท้ครับ
ข่าวบอกบ่หรือจังไหน
แม่แม่แม่ขอร้านหน่อยแม่
เขาคำนวณมา
ปุ๊กปุ๊ก
รวยรวยรวยขอร้านหน่อย
เอาคำนวณมาให้บ่พ่อ
คำนวณมาตรงมื้อนี้
โอ้หนูคือตกข่าวค่ะแท้
แล้วก็
แต่ดีนะยังท่าน
มื้อนี้เป็นมื้อ15 ค่ำเด้อบัดนี้วันสำคัญทาง
แม่มาต่อยก็ข้อร้านนะครับทุกท่านเนาะแม่มาต่อยข้อร้านนะครับเนาะ
ศาสนา
ค่ะ
และก็บ่เคยมีมาก่อน
รวยๆเฮงๆนะครับทุกท่านเนาะ นี่
ตั้งแต่
ค่ะ มามามาเฮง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 ปัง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 
บ่มีมาก่อนในโลก
รวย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 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าลานพญานาคบ้านกกอกเด้อค่ะเด้อเบิ่งกบกินตะเวกบกินเดือนจ้า กบกินเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาครับเข้ามาครับทุกท่านเนาะบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องเด้ออีหลีนะครับเด้อรวยๆรวยๆ
ค่ะ
กบกินเดือนนะครับทุกท่านเนาะ
รวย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 เด้อค่ะเด้อ
เอ้า โมเมนมันสิค่ายดอกโพ ยังเนาะยัง
ในกล่องเจ้าเห็นเป็นยังไง
โน่เห็นเต็มดวงอยู่นี่
ยังเห็นเต็มดวงอยู่บ่
เดี๋ยวมันกำลังเดี๋ยวมันจะกินเข้าไปจนมืด
กินเข้าไปจนมืดพอละจังสิค่ายออก
บ่
จนฮอด2 ทุ่มกว่า
แมน
วันนี้เป็นวันพระใหญ่วันวิสาขบูชา
วันพระใหญ่เนาะ
วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ
นี่นะครับทุกท่านเนาะ นี่นะครับ กบกินเดือนพี่น้องกบกินเดือน
พระจันทร์น่าจะเต็มดวงนะคะแต่ว่ามีกบกินเดือนบะซาน อยู่กกอกเด้อค่ะพี่น้องหนูนะก็ตกข้าวค่ะแต่ค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์ปรากฏการณ์
อีกคลิปหนึ่งพอแล้ว
อยู่ที่ลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราช
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ นี่นะคะ อยู่กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ่อๆแม่ๆยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่าน หนูนาเดินมาก็ไม่รู้ว่าฮือฮาอะไรกันนะคะ ฮือฮาอะไรกัน นะคะ มีต้องนับเงินต้องเคาะ
มาเลยครับเด้อมา
นะคะโอ้โหยูทูบเบอร์เราเต็มเลยนะคะ
เบิ่งอีเกิ้งกินกบนะกบ
ยูทูบเบอร์เราเยอะมากเลย
เกิ้งบ่หรือแนวไหนเนาะครับอันนี้เนาะ
อยู่โน่นก็4ช่องนะคะ5ช่อง6 7 8 9อยู่ทางโน้นอีก1เป็น10นะคะ ประมาณ10ช่องได้นะคะ
แตะดูซิตะทีเลย
สวัสดีค่ะ มารับชมกบกินเดือนกันค่ะ ในกล้องก็เห็นเต็มดวงเนาะ แต่ว่า
สีที่หนู
ตัวนี้คือมืดแท้อีนางตัวนี้
ตัวไหนพ่อ
ต้องเดี๋ยวสีซัมเออเลย
เป็นน้ำกล้องอะพ่อ
แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้ผักกาจะ
กล่องเหี่ยว
ค่ะ
กล่องเหี่ยว
เป็น10ช่องเลยนะคะ ดูอยู่ด้วยกัน เราจะเห็นไหมคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ
นั่นแหละ คู่แล้วนะแม่
จ้า เราเบิ้งน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
วันอาทิตย์มีอะไรที่ตลาดวันอาทิตย์ ไปดู ไปชม สวบสวบลันลันลาสวบสวบลันลันลา ผู้ชายคนนั้นเดินง้อยเงา ในมือของเขามีเงินแม่
คลิปนี้ชม พระจันทร์นะคะ พระจันทร์ที่ บ้านกกอกนะคะ นี่พระจันทร์บ้านกกอกจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ จะมีกบกินเดือนกันจริงหรือไม่มาชมกันค่ะ ชมด้วยตาเปล่าก่อนนะคะ
คือนางเงือก
ที่ผ่านมาก็คือมีก้อนเมฆบัง
ตังเหี่ยว
ที่ต่อไปจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะเอ้าไฟดับ
อ๋อครับนะหกดวงแล้ว
นี่นะคะ
จะไม่รู้ว่า
ถ้าตาเปล่าก็จะมองเห็นเป็นเสี้ยวใช่ไหม
ง่ายอโปแต่ไม่เหมือนกันเนอะ อันนี้มัน
ไม่รู้ออปโป้อะไร
ค่ะ
แต่อันนี้มันเห็นเป็นดวง
มาชมพระจันทร์เต็มดวงนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ทุกท่านวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้มีความสุขนะคะ เนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ ขอให้ ครอบครัวของท่านคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองไม่ว่า แต่ละบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองค่ะ
ไม่สีอื่นมีเราจะสีฟ้า
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมด้วยกันจ้า คลิปนี้ชม ดวงพระจันทร์เต็มดวงที่บ้านกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า